สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีกันอีกแล้วสวัสดีสวัสดีสวัสดี <laughs> คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบครับเหมือนเคยครับคิดตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ วางล่วงหน้าหนึ่งวันเนาะก็ ทักทายทักทายบ้านพี่เมืองน้องครับสปปลาวครับสบายดี เอฟ ซี ทางสปปลาวเงียบเลยไม่มีใครคอมเมนต์เลย ลาวพัฒนารอบที่แล้วรอบที่แล้ว รอบที่แล้ว อ่าแปด แปดแปดบนมานะครับแต่เจาะไม่มีไม่มีเจ็ดไม่ขอโทษงวดที่แล้วมันออกนะแป๊บนึงแปดสองอ๋องวดที่แล้วสองไม่มีอ๋อ โอเคงวดที่แล้วออก งวดที่แล้วออกอะไรนะ สองหนึ่งหกแปดสองโอเคมันเป็นกลุ่มเลข ถ้าสังเกตครับ เป็นกลุ่มเลขตัวแทนนะครับที่ผมเคยบอกไปงวดนู้น แป๊บนึงแป๊บนึงผมดูสถิติแป๊บนึงอ่าเลขตัวแทนส่วนมากจะปิดเลขตัวแทนนะครับ แต่มีจุดสังเกตนึงคือ มันปิดสิบแต้มด้วยครับ ใครตามผมตั้งแต่แรกเลยจะรู้ว่าสิบแต้มผมคิดอะไรไม่ออกนะจริงนอกจากศูนย์ครับ วันนี้เด่นสุดศูนย์ครับ เนาะ เด่นสุดศูนย์วิ่งลูดศูนย์ครับเนาะแล้วก็เอาเลขกลุ่มครับเหมือนเดิมเอาเลขกลุ่มไปวินนะครับศูนย์สามห้าแปดเก้าครับศูนย์สามห้าแปดเก้านะครับเน้นไปที่ศูนย์ครับจ่อครับศูนย์ ห้า ศูนย์แปดศูนย์เก้าผมก็ชุดวินสิบตัวตัดมาให้เหลือแค่วันนี้จะลง จะตัดให้เหลือแค่ห้าหางนะครับแค่ห้าหาง แต่ถ้าใครเล่นวินก็สิบหางเหมือนเดิมครับสามแปด บวกเก้าแปดครับโอเคครับร้อยร้อยมัดเก้าครับร้อยมัดเก้า เนาะร้อยมัดเก้า สามแปด สามแปดศูนย์ห้าโอเคถ้าศูนย์ เน้นไปที่วันนี้เน้นไปที่ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าศูนย์เก้าแล้วก็สามแปดครับ ทำไมถึงเน้นศูนย์ห้า ศูนย์เก้า สามแปด ศูนย์ห้า สามแปดเป็นเลขตัวแทนนะครับเป็นเลขตัวแทน และทำไมถึงเอาศูนย์เก้าเพราะมันชนกันที่ศูนย์เก้านะครับ แบบนึงผมดูสถิติแล้วหนึ่งหกหกหนึ่ง มันจะอาจจะตามหนึ่งหกอีกรอบนึงอะ <laughs> แต่ผมเอาชุดนี้ผมคิดว่าศูนย์มาครับแต่จะศูนย์อะไรขอให้เป็นศูนย์ที่ผมเจาะที่ศูนย์ชุดวินผมเลยกันนะครับถ้าเล่นศูนย์ทุกหางก็จะเป็นศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะครับศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้าถ้าเล่นถ้ามาชุดศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมดูสถิติแป๊บหนึ่งครับ เรียง เรียงพี่น้องบนล่างตามสิบแต้มสิบแต้มตามศูนย์โอเคงวดนี้คิดว่าศูนย์น่าจะมาครับยังไงก็ฝากพิจารณาดูด้วยกันครับชอบกดไลค์ครับใช่กดแชร์อยาก take care กดติดตามครับผมช่องทางการสนับสนุนง่ายๆครับดูโฆษณาให้ด้วยครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆทุกท่านนะครับสวีดัสสวัสดีครับผม